วันชัย บัวชุม วันเกษียณผ่อนพักแรงล้า ชัยก้องผ่านกาลเวลาสง่าไว้ บัวบานเบ่งหอมพาสุขล้ำ ชุ่มชุ่มฤดีใน สักซ้องปวงชน วันเกษียณเวียนมาถึงตรึงดวงจิต วันหวนคิดคำนึงถึงความหลัง ผอ.วันชัย บัวชุมทุ่มกำลัง นับคราครั้งถี่ถ้วนล้วนแต่ดี สร้างพลังสร้างความหวังทั้งสร้างชื่อ เกียรติระบือปลาปากราชวาดศักดิ์ศรี ดำรงตนเป็นแบบอย่างทางที่ดี นามท่านนี้มิลืมเลือนเคลื่อนตามกาล
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
กระผมเด็กชายกวิวัฒน์ดอลล่า ประธานสภานักเรียนโรงเรียนปะปะราชบำรุง
และดิฉันเด็กหญิงณัฐิตา ชำนาญ คณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนปาปักราชบำรุงค่ะ
กระผมรู้สึกดีใจอย่างยิ่งที่ได้ท่านผู้อำนวยการวันชัยบัวชุมมาเป็นผู้บริหารโรงเรียนนี้ ท่านเป็นผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถ มีความรักความเมตตาต่อศิษย์
เนื่องในวันเกษียณอายุราชการของท่านผู้อำนวยการ หนูขอให้ท่านผู้อำนวยการมีสุขภาพที่แข็งแรงและมีความสุขในวันเกษียณค่ะ
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแม้เพียงกาย ยังคงสายใยผูกพันอันมั่นคง คุณความดีมีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาโรงเรียนเราให้ยืนยง เกียรติดำรงต้องปรากฏมิวางวาย สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิลาวัลย์ สูนราช ในนามตัวแทนของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนปาปากราชบำรุง เป็นตัวแทนกล่าวแสดงความรู้สึกต่อท่านผู้อำนวยการวันชัยบัวชุม เนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการค่ะ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ ในวันที่ 30 กันยายน 2567 นี้ โรงเรียนของเรามีบุคคลสำคัญ ผู้เป็นหัวเรือในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนเกษียณอายุราชการ นั่นคือ ท่านผู้อำนวยการวันชัยบัวชุม มาถึงวันนี้ กาลเวลาได้เดินทางมาถึง โอกาสที่ท่านผู้อำนวยการต้องเกษียณอายุงาน ตามนิตินัยแห่งดำรงตำแหน่งหน้าที่เป็นผู้บริหารสถานศึกษาเท่านั้น แต่ในทางพฤตินัย ท่านยังคงเป็นแบบอย่างแห่งการครองตน ครองคน และครองงาน ให้รุ่นน้องผู้บริหาร ข้าราชการครู และลูกๆนักเรียน ได้ยึดถือเป็นแบบอย่างแห่งการปฏิบัติหน้าที่ ตลอดจนเวลาเกษียณอายุงาน ดิฉันเชื่อว่า ผู้มาร่วมงานในวันนี้ คงมีอารมณ์สองอย่างแตกต่างกันไป คือ ดีใจที่เห็นท่านมีเวลาพักผ่อน มีเวลาอยู่ร่วมกับครอบครัวมากยิ่งขึ้น และมีเวลาว่างในการทำสิ่งต่างๆ และอีกหนึ่งอารมณ์ที่ดิฉันสัมผัสได้ นั่นก็คือ ความรู้สึกเสียดายและเสียใจ ที่อาจจะไม่ได้พบท่านผู้อำนวยการ เพราะท่านคงจะมีเวลาน้อยที่จะได้มาเยี่ยมเยือนที่แห่งนี้ อย่างไรก็ดี บ้านหลังนี้ยังคงต้อนรับท่านเสมอ หากมีโอกาสก็อย่าลืมมาแวะเยี่ยมเยือน พวกเราทุกคนในที่แห่งนี้ รักและเคารพท่านผอ.เสมอ ท้ายนี้ในนามตัวแทนของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนปาปากราชบำรุง ขอขอบพระคุณ แรงกายและแรงใจ ที่ท่านได้ทุ่มเทปฏิบัติหน้าที่ พัฒนาโรงเรียนของเราให้มีความก้าวหน้าในทุกๆด้าน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยได้โปรดคุ้มครองให้ท่านผอ.วันชัยบัวชุม พร้อมด้วยครอบครัวมีความสุข มีพลานามัยแข็งแรง เป็นที่พึ่งของพวกเราน้องๆข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และลูกๆนักเรียนตลอดไป แม้ในช่วงเวลาหลังเกษียณอายุงาน สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายวันชัยโบชุมผู้อำนวยการโรงเรียนปาปากราชบำรุง ผมบรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2530 และ เป็นครูอยู่ 7 ปี วันที่ 21 กรกฎาคม 2538 ผมเปลี่ยนสายงานเป็นผู้บริหารเริ่มจากตำแหน่งผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ แล้วก็เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการ และ อาจารย์ใหญ่ แล้วก็มาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันผมมีอายุราชการ 37 ปี 4 เดือน ซึ่งในการรับราชการของผมนั้น เป็นข้าราชการครูอยู่ 7 ปี และเป็นผู้บริหาร 30 ปี สาเหตุที่ผมมาในสายงานผู้บริหารก็มีความตั้งใจแน่วแน่ว่าอยากพัฒนางานการศึกษาให้มีความเจริญก้าวหน้า ให้นักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ผมย้ายเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนป่าปากราช เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2562 ซึ่งถ้านับถึงวันนี้ก็เป็นเวลา 4 ปี 10 เดือน 10 วัน มาอยู่ที่นี่ความตั้งใจแรกก็ต้องการที่จะพัฒนาโรงเรียนแห่งนี้ ให้ได้สมกับได้ชื่อว่าเป็นโรงเรียนประถมศึกษาระดับอำเภอ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาซึ่งมีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครูและบุคลากรเรื่องอาคารสถานที่ ซึ่งความตั้งใจของผมในวันนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จอยู่ในระดับหนึ่ง เนื่องจากว่าตอนนี้ในเรื่องของอาคารสถานที่มีความพร้อมมากขึ้น ในเรื่องของบุคลากรมีอัตราครบจำนวน ซึ่งตอนแรกนั้นผมย้ายมาที่นี่โรงเรียนเราจะขาดแคลนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาคารเรียน เรื่องของบุคลากร ซึ่งตอนนี้ผมมาอยู่ที่นี่นั้น ในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของอาคารเรียน มาอยู่ที่นี่สามารถดึงงบประมาณในการสร้างอาคารเรียนได้2หลัง หลังแรกเป็นอาคารขนาด3ชั้น งบประมาณ 17 ล้านกว่า แล้วก็หลังที่2เป็นอาคารสวช 105/29 งบประมาณ 4 ล้านกว่า แล้วก็ปรับปรุงอาคารสถานที่ไม่ว่าเรื่องของซ่อมแซมอะไรต่างๆ ขยายต่อเติมโรงอาหารหอประชุม นับเวลา 4 ปี 10 เดือน 10 วันมาอยู่ที่นี่ สามารถบริหารงบประมาณที่จัดหามาได้จำนวน 26 ล้านกว่า ความภาคภูมิใจที่มาอยู่ที่นี่ในเรื่องของนักเรียน ปัจจุบันคุณภาพของนักเรียนก็อยู่ในลำดับดี ถ้ายึดตามการแข่งขันในเรื่องศิลปกรรม โรงเรียนเราอยู่อันดับที่2ของจังหวัด ผมพูดกับครูเสมอว่ามาโรงเรียนแห่งนี้นั้น ผมยึดที่คติที่ว่ารักโรงเรียนเหมือนบ้าน รักเพื่อนร่วมงานเสมือนคู่ชีวิต ก็ทุ่มเทให้โรงเรียนทุกอย่าง ก็อยากฝากฝังคณะครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาในการดูแลโรงเรียนแห่งนี้ต่อไป ขอบคุณมากครับ
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นห้อยเกวียน อาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบัน60,000กว่า สอนศิษย์ให้ฮู้การศึกษาหลังจบปริญญา จากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการ เป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้าน เอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครู อยู่บ้านซื่อๆได้บ่บูหนอชีวิตครูไว้ เกษียณ